ขั้นแรกเราก็จะมารู้จักโน้ตบนคีย์บอร์ดกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เท่าที่เราเห็น คีย์ ริมคีย์มากมายบนคีย์บอร์ดนี่นะครับ จริงๆแล้วมี โน้ตอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วมันก็จะซ้ำๆกันไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาเริ่มสังเกตริมสีดำกันก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมี อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็น2อัน3อันเป็น2 3 2 3อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราจะมาหาโน้ตตัวโดกันก่อน โน้ตตัวโดนะครับ มันก็อยู่ข้างหน้า คีย์ดำที่เป็น2อันนะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้โน้ตโดอยู่ตรงนี้นะครับ จากนี้เราก็จะไล่ไปได้เรื่อยๆนะครับ เป็น โดเรมีฟาซอลลาทีแล้วก็จะกลับมาหาโน้ตโดอีกตัวนึงครับ เป็น1ช่วงคู่8นะครับ เราอาจจะไล่เป็น ตัวอักษรได้แบบนี้นะครับ คือจะเป็น C D E F G A B แล้วก็จะย้อนกลับมาหาตัว C อีกทีหนึ่งนะครับ หรือ ถ้าเรียกเป็นตามตัวเลขก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็จะกลับมา1ใหม่ ทีนี้ เราจะสังเกตว่ามีริมสีดำข้างบนไว้ด้วย อันนี้นะครับ ถ้าเรา ไล่เสียงจาก โน้ตตัวโดที่เรารู้กันไปแล้วนะครับ มาหาตัว เรนะครับ มันจะมีโน้ตสีดำ คั่นอยู่ก่อน ก็คือจะเป็นระยะครึ่งเสียงนะครับ เราจะเรียกโน้ตพวกนี้ ตาม ลักษณะการ ไล่นะครับ ขึ้นหรือลง ก็ถ้าอย่างทีแรกจะเป็นโน้ตตัวโด ไล่ขึ้นไปก็จะเป็นโด sharp นะครับ ทีนี้ จากเรก็จะเป็นเร sharp โน้ตตัวมีเราสังเกตได้ว่าจะไม่มี ริมสีดำอยู่ตรงกลางนะครับ มีไปหาฟาก็จะห่างกันแค่ครึ่งเสียงนะครับ ทีนี้ฟาก็จะเป็นฟา sharp ซอนซอน sharp ลาก็จะเป็นลา sharp นะครับ แล้วก็ทีกับโดก็จะห่างกันแค่ครึ่งเสียงเหมือนกัน เราต้องจำสองตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ ระหว่างโน้ตมีกับโน้ตฟา แล้วก็โน้ต ทีกับโดนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราไล่ถอยหลัง จากโน้ต ทีไปหาลา จาก T ตรงนี้ก็จะกลายเป็น T flat เราจะเรียกโน้ตนี้เป็นทางแฟลตนะครับ T เป็น T flat ลาเป็นลาแฟลตซอนเป็นซอนแฟลต แล้วก็มีมีแฟลต เรเรแฟลตนะครับ ทีนี้ เราจะเรียกโดเรมีหรือว่า A B C D หรือ 1 2 3 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ควรจะจำให้ได้ว่ามันจะมีอยู่แค่นี้โน้ตที่เราต้องจำนะครับ เราก็จะซ้ำกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงที่สูงกว่าขึ้นไปขึ้นไป ทีนี้ถ้าเกิดเรา เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆยังจำไม่ได้หรืออาจจะกลัวงงหรือจะสับสน ในการจำนะครับเราก็จะมี ของมาแนะนำนะครับก็จะเป็น สติกเกอร์ของ MIS นะครับทำขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะมี เขียนเอาไว้อยู่นะครับเป็นโดแล้วก็จะเป็นเลข1 2 3 4 5อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองแปะ สติกเกอร์ให้ดูนะครับ อันนี้เราจะสังเกตได้ว่า เรามารู้จักโน้ตที่เรียกว่าโน้ต C กลางกันก่อนนะครับหรือว่า middle C นะครับก็คือโน้ตตัวโดนั่นนะครับ คือคีย์บอร์ดทั้งคีย์บอร์ดเนี่ยจะเห็นได้ว่า โน้ต C อ่ะจะมีที่อยู่ตรงกลาง ข้างหน้าเราตรงกลางจริงๆเลยก็คืออยู่ตรงนี้ ก็จะถ้าดูจากสติกเกอร์นะครับ เราจะเห็นตัวเลขที่ไม่มีจุด ฝั่งนี้จะมีจุดอยู่ข้างล่างอีกฝั่งขวาก็จะมีจุดอยู่ข้างบน โน้ตเลขหนึ่งที่ไม่มีจุดนะครับเราก็จะแปะตรง โน้ต C กลางนะครับ ทีนี้เราก็แปะสติกเกอร์เสร็จหมดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าอาจจะมีพื้นที่บางส่วนนะครับด้านซ้ายด้านขวานี่อาจจะ ไม่มีสติกเกอร์แปะไว้นะครับก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับก็คือจำ ให้ได้ แค่ช่วงนี้นะครับ12คีย์นี่เราก็จำให้ได้แล้วก็โน้ตไม่จะซ้ำๆกันเราจะเล่นส่วนไหนก็ จะเหมือนกันเพียงแต่เป็นโน้ตที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่าเท่านั้นนะครับ ต่อไปแล้วก็ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่เวลาที่เราใช้เล่นคอร์ดหรือเมโลดี้นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงโน้ตตัว C กลางหรือ middle C ไปแล้วนะครับคือโน้ตตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเล่นคอร์ดอาจจะใช้พื้นที่ตั้งแต่ หลัง middle C ลงไปนะครับไปหาช่วงเสียงต่ำต่างๆพวกนี้ คือเราอาจจะไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะตั้งแต่คีย์นี้ถึงคีย์นี้มันจะไม่ fix แบบตายตัวขนาดนั้นนะครับแล้วก็ เพียงแต่จำว่าเราเล่นคอร์ดก็จะใช้ช่วงบริเวณนี้ก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างดีกว่า เสียงจะไม่สูงเกินไปนะครับแล้วก็ ถ้าเกิด เราเล่นโน้ต ถ้าเกิดเราเล่นคอร์ดเลยขึ้นมามากๆนะครับมันก็จะไปชนกับมือที่เราเล่นเมโลดี้ หรือถ้าเล่นออกไป ท้ายๆมากไปเสียงก็จะต่ำเกินไปนะครับ มันก็จะฟังดูไม่ค่อยเพราะนะครับทีนี้พื้นที่ที่เราใช้เล่นคอร์ดก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ ไม่ตายตัวนะครับเลยไปหน่อยได้หรือว่าเลยขึ้นมานิดนึงก็ได้ ต่อไปก็พื้นที่ในการเล่นเมโลดี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือเราก็หลังจากที่เรา รู้เรื่อง middle C ไปแล้ว เราก็จะเล่นเมโลดี้ประมาณช่วงนี้นะครับ มันก็ไม่ตายตัวเหมือนกันอาจจะเลยมาถึงช่วงที่แบบอาจจะเป็นพื้นที่จับคอร์ดได้ ถ้าเมโลดี้มันต้องแบบต่ำมาจริงๆก็ไม่เป็นไร แล้วก็อาจจะสูงไปได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าเราก็จำไว้ว่าเราควรเล่นคอร์ดประมาณช่วงนี้ เมโลดี้เล่นประมาณช่วงนี้นะครับ